ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในสุภมงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพระพุทธเจ้า นายดิษทัต โหตรกิจ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ในนามของคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ตรางปลื้มปิติโสมนัส ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญ พระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชปณิธานอันมุ่งมั่น ในการสรรสร้างความเจริญก้าวหน้า อันก่อให้เกิดความวิวัฒน์พัฒนาแห่งบ้านเมือง และความผาสุกร่มเย็นแก่อาณาประชาราษฎร์ ในยามที่ประสบนิกร ประสบเหตุทุกภัย ทรงห่วงใย และพระราชทานความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที สิ่งใดที่จะเพิ่มพูนความอยู่ดีมีสุข ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จะทรงรับเป็นพระราชภาระ โดยพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ครอบคลุมการพัฒนาในทุกมิติ ทั้งการสาธารณสุข การศึกษา การรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ความมั่นคงของประเทศ และการพัฒนาคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของพสกนิกร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาแหล่งน้ำ และทรงรับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทำให้พื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ ได้รับประโยชน์อย่างสมบูรณ์ ชีวิตของปวงประชา ใต้ร่มพระบารมี แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ชุ่มชื่นจากน้ำพระราชหฤทัย อันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา ก่อเกิดความมั่นคงวัฒนาสถาพร ให้แก่ประเทศอย่างอเนกอนันต์ พระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมนี้ จักตราตรึงในดวงใจอาณาราษฎร ตราบนานเท่านาน ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขอพลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล และพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาลทั่วทิศานุทิศ สถิตเป็นมิ่งขวัญล่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพสกนิกร ตราบกาลนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ